สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละ27 เซนติเมตรนะคะ 27 เซนนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันวัดลงไปที่ความยาว8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปนะคะ วางลงไปเลยค่ะ หยิบขึ้นมา1เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นที่2ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเนี่ยคือเส้นที่3เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นที่4จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆกางออกรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้พับปลายริบบิ้นกลับลงมา บิดไปทางขวา สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา บิดไปทางขวา เราสอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เราจะเริ่มจากเส้นนี้ก่อนนะคะ เอาเส้นนี้หลบมา เส้นนี้เริ่มเป็นเส้นแรกค่ะ พาดเฉียงขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ต่อมาเส้นที่สองค่ะ พาดตามเส้นที่หนึ่งไปค่ะ ต่อมานี่คือเส้นที่สามค่ะ เราพาดตามเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นสุดท้าย เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้นะคะ พาดตามเส้นที่สามค่ะ ค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ1 2 3 4เราทำเส้นที่สี่ก่อน ให้เรารวบ3เส้นนี้หลบลงมาก่อนค่ะ เส้นที่เราทำเป็นเส้นแรกค่ะ ชี้ปลายริบบิ้นจะชี้ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ ให้เราพับกลับลงมาเลยค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ปล่อย3เส้นนี้ขึ้นไปค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดค่ะ เอา2เส้นนี้หลบมา เส้นที่เราทำค่ะ ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ปล่อยสองเส้นนี้ขึ้นไปค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นที่เราทำชี้ขึ้นไปด้านบนให้พับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ปล่อยเส้นสุดท้ายขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกกุหลาบของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ ข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมค่ะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ